นะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องน่าตกอกตกใจของคนในวงการบันเทิงค่ะเมื่อวานนี้ค่ะสองดาราดังค่ะคุณนี่เลยนะคะโพสต์ภาพไปแจ้งความ
อืม ค่ะ อืม อุ๊ย มีเรื่องมีราวอะไรล่ะ
คืออย่างนี้ค่ะนะคะเธอเข้าไปขอบคุณตำรวจไซเบอร์นะคะที่ช่วยตามจับคนร้ายที่นำคลิปมาแอบที่แอบถ่ายเธอ
เออ
แล้วไปขายในกลุ่มลับคุณผู้ชมนะคะตามภาพที่เห็นเนี่ยเราไปขอบคุณตำรวจไซเบอร์
ค่ะ อืม
เพราะว่าไปตามจับคนร้ายคุณผู้ชมเป็นแอดมินเพจเพจหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ
โอ้ ค่ะ
นำคลิปภาพถ่ายที่เธอแอบถ่ายเนี่ยในห้องแบบแต่งตรงแต่งตัวเนี่ยคุณผู้ชม
เออ ๆ ๆๆอุ๊ย อืม
ไปเผยแพร่นะคะเพื่อแลกกับเงินค่าสมัครสมาชิกเข้ากลุ่มลับค่ะตั้งกล้องเหมือนกันคุณผู้ชมแอบถ่ายในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับพิธีกร
ค่ะ นี่มันคุกคามเลยนะเนี่ย
คือเธอบอกว่าเธอตกใจมากทั้งที่สถานที่เนี่ยเป็นสถานที่ค่อนข้างส่วนตัวเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
แล้วคนที่เข้าออกได้ต้องมีการแลกบัตรแสดงว่าคนมันอยู่ในองค์กรนั่นแหละเธอบอกนะคะ
อืม
ทันทีที่ทราบข่าวนะคะว่าถูกแอบถ่ายเมื่อหลายเดือนก่อนค่ะทั้งคู่ก็ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะกระทั่งท้ายที่สุดก็จับคนร้ายได้เธอออกเธอบอกว่าที่ต้องออกมาโพสต์เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเป็นการเตือนคนในวงการบันเทิงค่ะว่าให้ระวังให้ดีด้วยนะคะ
ยังไงคะ? โอ้ ค่ะ
อ่ะแล้วก็คนที่คนร้ายที่จับได้ก็ถูกดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะอืม
อ๋อ ครั้งนี้ต้องชื่นชมตำรวจไซเบอร์ด้วย
ใช่
พี่สื่อมวลชนทุกคนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แดงก็ได้เข้ามาพบท่านตำรวจพลตำรวจรักชาติชื่อทรงนะคะ เพื่อขอบคุณคุณพี่ตำรวจไซเบอร์ได้จับกุมได้จับกุมคนร้าย ซึ่งเป็นแอดมินเพจโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งอะค่ะ ที่ได้เอาคลิปแอบถ่ายพวกหนูไปเผยแพร่ต่อเนื่องแลกกับเงินค่าสมัครสมาชิกแล้วเข้ากลุ่ม รับเบื้องต้นแอดมินเพจคนดังกล่าวรับสาสารภาพว่าไปซื้อคลิปพวกพวกหนูมาอีกทีหนึ่งซึ่งได้ส่วนนี้ซึ่งซึ่งในส่วนซึ่งในส่วนนี้นะคะที่ทีมงานตำรวจไซเบอร์ก็ได้ทำการสืบสวนขยายผลหาตัวคนร้ายที่แอบถ่ายต่อไปในคลิปของแดงที่ถูกแอบตั้งกล้องถ่ายอะค่ะตอนแดงไปถ่ายงานในฐานะพิธีกรในรายการรายการหนึ่งในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งได้ซึ่งในห้องที่เพที่เพถูกแอบถ่ายนั้นเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องพักพิธีกรเป็นห้องค่อนข้างส่วนตัวและการเข้าออกในตึกมีคนมีการแลกบัตรอะค่ะแต่แต่ก็ยังโดนตั้งกล้องถ่ายได้ใครพอมีเบาะแสเพิ่มเติมหรือข้อมูลต่างๆรบกวนส่งให้แดงด้วยนะคะแดงเองก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกันค่ะ กลับผู้กระทำจับผู้กระทำผิดนี้ และหวังว่าเรื่องแบบนี้คงไม่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ พี่พี่ พี่ๆในวงการหรือคนนอกวงการด้วยนะคะ ส่วนตัวแดงรู้ว่ามันมันยังมีคลิปนี้อยู่เลย แต่จะขอเตือนไปยังกลุ่มมิจฉาชีพที่มีนะคะ ประพฤติกรรมในการเผยแพร่สื่อลามกอนาจารในลักษณะนี้เป็นความผิด ทางกฎหมายอาญาและความผิด ทางพรบคอมพิวเตอร์นะคะ มีโทษสูงสุดจำคุกไม่ไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่หากเป็นการกระทำ ต่อ เด็กอาจจะเข้าเข้าข่ายรับผิดชอบบทหนัก ที่มีโทษจำคุกตั้งแต่สาม ตั้งแต่สิบปีถึง ตั้งแต่สิบปีและปรับตั้งแต่ หกหมื่น บาทไปถึง สองแสน บาทค่ะ
อ๋อ แล้วน้องรู้สึก ยังตกใจกับข่าวเรื่องนี้อยู่บ้างไหมคะ
อืมแดงเองก็ตกตกใจอยู่นะคะ เพราะคลิปมันยังอยู่ในโซเชียลอีกนะคะ
ค่ะแต่น้องก็น่ารักนะคะที่แบบ
ค่ะ
ยังไงก็สู้ๆนะคะน้อง
ค่ะขอบคุณมากนะขอบคุณมาก
สู้สู้ๆนะคะน้อง
ค่ะ
สู้ๆ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สู้ๆนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณ
สวัสดีสื่อมวลชนทุกช่องทางด้วยนะคะอ๋อวันนี้นะคะอ๋อดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการคุกคามทางเพศคดีน้อง แดงกันนะคะในสังกัดเด็กนากระโดนนะคะ คดีน้อง อน้องแดงนะคะ มันเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศเนาะการคุกคามทางเพศไม่ว่าจะทางออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ คือการกระทำที่ไม่ดีต่อกัน ผู้ถูกกระทำจะได้รับผลกระทบทั้งทางกาย และก็ทางจิตใจจนบางครั้งผู้ถูกกระทำไม่สามารถทำอะไรบางอย่างอย่างตามที่ตนเองเคยทำได้เช่น ไม่สามารถยิ้มได้ทุกวันอย่างที่ตนเองเคยทำ จึงต้องหาวิธีการเยียวยา ว่าจะทำอย่างไรให้ผู้ถูกกระทำสามารถกลับมามีพฤติกรรมแบบเดิมได้ ดังนั้นร่องรอยของบาดแผลทั้งทางร่างกายและจิตใจ จึงมีความสำคัญมากกับนักสังคมสงเคราะห์อย่างดิฉันเพราะเป็นคนที่ต้องประเมินและต้องบอกได้ว่าผู้ถูกกระทำควรได้รับการเยียวยาอย่างไรบ้าง และ เยียวยาในขั้นตอนไหนนะคะแล้วก็เช่น หากได้รับผลกระทบทางด้านร่างกายมากที่สุดก็ควรรักษาสภาพ ร่างกายก่อนแล้วค่อยรักษาสภาพทางจิตใจค่ะ ทั้งนี้ผลกระทบไม่เพียงเกิดขึ้นกับผู้ถูกกระทำอย่างเดียวแต่อาจส่งผลกระทบต่อครอบครัวและผู้ถูกกระทำด้วยนั้นดิฉันก็หวังว่าทุกคนก็จะไม่ทำเอ่อ ดิฉันไม่ค่อยอยากจะเห็น ข่าว อนาจารทางเพศอะไรอย่างนี้ในสังคมไทยเลยนะคะดิฉันก็หวังว่าทุกคนสื่อมวลชนก็จะนำไป ปรับใช้ คุณผู้ชมทางบ้านก็นำไปปรับใช้ในเรื่องนี้ด้วยนะคะอยากให้ทุกคนรณรงค์กัน ให้เกียรติกันทางเพศนะคะไม่ว่าเพศหญิงหรือว่าเพศชายนะคะ วันนี้ดิฉันขอแถลงข่าวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะดิฉันจันจุลีขอบคุณขอบคุณขอบคุณนักข่าวทุกสำนักเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่องเจ็ดสีนะคะ
สวัสดีพี่ๆนะคะสวัสดีค่ะน้องน้องคิดยังไงบ้างคะกับเรื่องที่เกิดขึ้น วันนี้เบงจะได้เข้ามาพบท่านผบตร รับทราบสิ่งตรง คุณไม่ได้ ขอบคุณพี่ๆนะคะที่วันนี้มาสัมภาษณ์นะคะเดี๋ยว เออเบงจะเล่ารายละเอียดทุกอย่างให้ฟังนะคะค่ะน้องคือแดงต้องใจ คุณทำอะไรคุณไม่ได้ สวัสดีพี่ๆนักข่าวทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะน้องค่ะเป็นไง
สวัสดีสื่อมวลชนทุกคนนะคะวันนี้จะมาพูด คดีเคสการคุกคามทางเพศของน้องแดงนะคะเด็ก นะ สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ เออนะคะเออเราจะมาพูดเออเคสคดีน้อง แดงกันนะคะเรื่องการ คุกคามทางเพศนะคะการคุกคาม ไม่ได้กันวะ